เทศกาลหนาวๆอย่างนี้ทั้งที่นะคะ เราจะมีทริคการแต่งตัวหน้าหนาวมาฝากทุกคน
ในวงเล็บหนาวแบบใช้ได้จริงในประเทศไทย
ใส่ได้จริง
กันหนาวจริงหรือเปล่า
เราแข่งกันไหม แล้วเดี๋ยวให้คนดูอะเลือกว่าอยากเป็นแบบไหน เป็นแบบกูชัว
กินกาแฟไปแบบเผลอๆ แล้วอยู่ดีก็แบบเออไป
ไม่ค่อยเคยเห็นเราในลุคแบบนี้นะคะเรา
น่ารักมากเลยอ่ะ
สไตล์เนคจริงๆเราก็ง่ายๆ ถ้าอยู่เมืองไทยคือขาสั้น
ง่าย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 ๆ
ง่าย ง่าย
น้ำตาลเหมือนกับว่าฉันคือใบไม้ร่วง
มึงสองคนแต่งชุดกูชุดลุคหนึ่งกับลุคสองให้ดูทีเดียวได้ปะเอาโพท่าเนะตาดาตาดาเกลียด
ไหนเล่าสิ
ไหนเล่าสิ อะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
เปิดมาเหมือนไม่ได้มีใครอ่านไลน์กลุ่มทั้งสิ้นนะคะ คนนี้เป็นเด็กบอร์ด
คนนี้นะคะฉายาเป็นเภสัช
มึงเป็นเภสัชอ่าส่วนกูก็เป็นตัวเอง
เป็นตัวเอง
เหมือนเดิมไม่ว่าอากาศจะหนาวขนาดไหน
ไม่ แต่เราจะขายยาจริง ๆ วันนี้แต่ที่สำคัญกว่านั้นดูให้จบคลิป
ใช่
เพราะว่าเทศกาลหนาวๆอย่างนี้ทั้งที่นะคะ เราจะมีทริคการแต่งตัวหน้าหนาวมาฝากทุกคน
ในวงเล็บหนาวแบบใช้ได้จริงในประเทศไทย
ถ้าหนาวอย่างเงี้ยที่อื่นไม่ได้
ไม่ได้นี่ดูไม่หนาวเลย
ไม่นี่ยังไม่ได้เดมอน อันนี้ปกติของตัวเองก่อน
มันมีคนคอมเมนต์มาอันหนึ่งชอบมากเลย เขาเขียนมาว่า
อะไร
พวกพี่เคยหนาวกันบ้างไหมคะ พวกพี่แต่งตัว summer กันตลอดเลย
summer ตลอดเวลาตกใจ
มึง คือเอาจริงๆป้ากูบอกให้ พวกมันหนาวเว้ย โอเคไปไม่เลย ไปสู้ไปชนะ แต่ยิปอะจริง ๆ แล้วเห็นใส่อย่างเงี้ย
เป็นคนขี้
ขี้
เออ
หนาว
หนาว
เข้าไปในห้างอะเขาหนาวนะ
เขาจะใส่เสื้อตลอด
อืม
ยิบจะมีเสื้อติดไว้ตลอด วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันเรื่องการแต่งตัว trick ชุดหน้าหนาวในแบบของพวกเรา แต่ว่าก่อนจะเข้าชุดหน้าหนาว รู้ป่าวว่าจริงๆ
อือหือ
กูเป็นคนหนึ่งที่ช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงที่กูจะ recovery ตัวเอง อย่างเช่น ปกติจุดที่เราต้องเปิดเวลาที่หน้าหนาวเราก็คือปิดได้นึกออกปะ
อ่
เ
เข้าใจ
า
ออ
งั้นขอรีดเข้าลูกค้าก่อนเลยนะคะวันนี้
โอเคค่ะวันนี้เราอยู่กับโร
โปรบาเมดนะคะ
วาเม นะคะ นี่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 พวกเรานะคะ บอกกับพวกเรามากๆเพราะพวกเราเนี่ยเป็นสาวที่ทำพวกศัลยกรรม
บอกตรงนะ กูก็ทำนมในช่วงหน้าหนาวครั้งที่แล้ว
เหมือนกันใช่
ใช่ปะ คือมันเป็นช่วงแบบ New Year ช่วงได้พักช่วงได้
ช่วงมี
โอ้
ใส่อะไร
มีเวลาพัก
ใช่
ใหญ่ๆ
ยาว
อ่าใช่
ใช่ไม่ใช่ summer เพราะฉะนั้นแผลเผลอมึงจะหายทัน วันนี้เราก็เลยอยากมาแนะนำอีกตัวหนึ่งอย่างที่รู้พวกเราอะแนะนำไอ้พวก scar gel
ไป
ไป
อ่า
แล้ว
แล้ว
อะไรไปแล้ว
อันนี้เป็นอีกหนึ่งแบบนะคะ
วันนี้อยากมาแนะนำสกาซิลิโค
สกาซิลิโคนโปรวาเมดเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ
น
เรื่องของการเป็นเวชสำอาง ถ้าเกิดว่าไปตามร้านขายยาต่างๆ
ค่ะ
อืม
เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ของโปรวาเมดอยู่เยอะมากๆนะคะ อีกหนึ่งอย่างเนี่ยเขามีนวัตกรรมหลายอย่างมากอยู่ในนี้ที่หลาย ๆ คนนะอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับโปรวาเมดนะคะอย่าง
ฉันรู้ฉันรู้เขามีโปรตีนที่เสมือนผิวจริง
เขาเรียกว่า
Epitensive อืม
โปรตีนพวกนี้มันจะทำให้รอยแผลเป็นรอยแผลนูนต่างๆ อ่ะ ลดลงนอกจากนี้มี
ค่ะ
CPX อันมันคืออะไรคะพี่ยิป
เป็นตัวที่เหมือนเพิ่มความชุ่มชื้น เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันคนทำศัลยกรรมจะรู้ว่าเราต้อง keep ให้แผลเราอะชุ่มชื้นตลอดเวลา ไม่อย่างนั้นอะมันจะเป็นแผลที่น่าเกลียด
ใช่ มีตัววิตามินซีและวิตามิน
แล้วก็
วิตามิน
E
E
อี
อีกด้วยซึ่งพวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของผิว
ทั่วไปนะคะอันนี้
เขามีผลการทดสอบด้วยนะว่า 90%ของคนที่ได้ใช้นา 14 วัน รอยแผลเป็นรอยแผลนูนรอยแดง คือลดลงได้จริง
ลดลงจริงเหมือนกันและเรียบขึ้นด้วย
เราใช้มาให้แล้ว ใช้แข่งกันก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปไอ้ยิปอะที่มันเป็นแผลตรงขาอะ
ใช่ ค่ะเออ
ตั้งแต่ตอนไปดำนำ
โอเค ทุกค้นถามมาเยอะมากว่ายิปเป็นอะไร ยิปวิ่งตามเนะปวดอึนะคะ กลางถนนใหญ่
แป๊บนึงแป๊บนึงแบ่งวักดีๆ คนจะคิดว่ากูอะ
อ๋อ
ปวดเออ
วิ่งปวดเออกูกูไม่ได้เป็นคนที่ปวดเออ
เนะปวดอึเนะวิ่ง ยิปซีก็เลยวิ่งตาม
วิ่งตาม พอมันวิ่งตามอะ
กูจะเอาที่ช่วยมือ
อ๋อ
พี่เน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 ่ตุ๊บอ่ะเน่ก็แบบปวดขี้อยู่ เป็นไรอะแล้วก็แบบเฮียเวอร์
ไอ้ยิปทำอย่างเงี้ย มึงไปเลย
ไปเลย
ถ้าเหมือนอยู่ในสงครามแล้วแบบเพื่อนทหารกำลังจะตายอ่ะกำลังจะระเบิดแล้วมึงไปเถอะอะ
ไม่ต้องเป็นห่วงพี่ยิปเพราะจริงๆ คือแค่วิ่งตามเพื่อนที่ปวดอึไปเท่านั้นเอง
สุดท้ายมันเลยตอบหันมาหากูว่าแบบกูจะต้องรักมึงให้น้อยลงนะเว้ย แบบทำหน้าจริงจังแล้วกูแบบทำไมอ่ะ มันไม่โอเคแล้ว ถ้าเกิดรักเนี้ยมันจะทำให้แบบกูเจ็บตัว
มันไปกันใหญ่แล้วอะ นั่นแหละก็คือที่มาของแผลเป็นบนเขาพี่ยิปนะคะ
โอเคอยากรู้ว่าตอนพี่บีทา scar ซิลิโคนอันเนี้ย
ขอลองเนื้อเนื้อ
บีทาตอนแผลแห้งหรือยัง
เราทาตอนตอนยังไม่แห้งขนาดนั้น
เราทาตอนยังไม่แห้ง
แต่ค่อนข้างสมานแล้ว
ใช่
เพราะว่าช่วงแรกแผลเราติดเชื้อเราจะยังไม่ทาเลยค่ะ
อ๋อ งั้นแสดงว่าอันเนี้ยสามารถทาตอนแผลสมานได้ได้ใช่ไหม
ใช่อย่างเวลาที่เราทำศัลยกรรมมานะคะ บอกก่อนว่าตัว Promed Scar Silicone ใช้ได้กับตอนที่ทำศัลยกรรมมาก็ได้ หรือว่าเป็นพวกรอยแผลเป็นอย่างที่เขาพีบอย่างนี้ก็ได้แนะนำว่าอย่า
อ่ะแผลอุบัติเหตุได้
ตอนนี้กูรู้สึกเหมือนหมอมาแนะนำอะอ๋อ
ถ้าทำ ดูสุดกูอะคือ
ใส่ ว่ายังไงคะคุณหมอต่อเลย
คือตัว
อ่ะต่อค่ะคุณหมอ
ค่ะ
Promed นะคะ ตอนนี้นะคะ เนื้อเขาจะเป็นซิลิโคนแบบนี้นะคะ
อ๋อเออ
สีขาวค่ะ ลองทาดูนะคะ เนื้อเขาก็จะเรียบเนี่ย
มันซึมมึงมันเป็นซิลิโคนที่ซึมสำหรับแบรนด์อื่นๆ
มือมันซึม
เอาจริงๆ เราลองมากันทุกแบรนด์ละ
อ่ะใช
มันจะเป็นซิลิโคนที่
่
กองอยู่ข้างบนถูก
อ่ะเนื้อมันต่างยังไง คืออันเนี้ยมันก็คือใสๆเนาะแต่ทีเนี้ยมันซึมเร็วมากแล้วมันเป็นเหมือนฟิล์มที่บาง
เออ มันเป็นฟิล์ม
บางมากๆ มันจะเป็นเนื้อ matte มันจะไม่ใช่แบบหยุยๆหรือเป็นเจลน้
เออ
งั้นไหนๆก็ไหนๆ
ำ
เนะจะเป็นตัวอย่างของเคสที่ใช้ตอนที่เป็นแผลนม ตึงตึง
ๆอ่ะ
อันนี้คือทาแล้วยังเหลือรอยอยู่แต่ไม่นูนเลย
ใช่ ของเรานะคะ อันนี้ลองสังเกตดูนะคะ อันนี้ปายเป็นคนทาพวก scar ซิลิโคนต่างๆนะคะ ตลอดเวลา แล้วปายทำแผลที่รักแร้แทบจะไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากำลังทำศัลยกรรมกำลังเป็นแผลทาเอาไว้ก่อนเลยนะคะ มันจะทำให้ตัวแผลของเราเนี่ยเดี๋ยวเรียบเนียนได้เร็วขึ้น
อืม
ของเราเรียบขึ้นเยอะมากเออ
เฮ้ย มันสมานแล
แต่อันเนี้ย้เรียบแบบเรียบไปหมด
ว
เออมันไม่เป็นรอยนูนเลยค่ะ
เลย ใช่
อ่ะ มาดูกันค่ะ
กูว่าแค่เขาเห็นจากเราแขวนเสื้อเขาก็รู้แล้วแหละว่าไหนเป็นของใคร
เลือกเอาได้เลยนะคะว่าใครอยากแต่งสไตล์ไหน
ดูก็รู้
ริมสุดก็คือ นี่
ของใครอะสีสีขนาดเนี้ย
ดำดำกูว่าอีปาย earth tone กู
มึง อ่ะของพี่ยิปนะคะ
มาค่ะ มาที่เซตแรกนะคะ ดูก็รู้ว่าเป็นของพี่อิฟนะคะ เพราะว่ามันเป็นสี earth tone ทั้งหมดนะคะ
อ่า ส่วนใหญ่ทริคหน้าหนาวเธอชอบอะไรคะพี่อีฟ
ฉันจะชอบอะไรที่ใส่ได้จริง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มึงหมายความว่าอะไรใส่ได้จริง
น่ะใส่ได้จริงคือใส่ได้จร
ใส่ได้จริิ
ง
งมึง
กันหนาวจริงหรือเปล่า
คือประเทศไทยอ่ะมันจะไม่หนาวขนาดนั้นมันเป็นหนาวสับสนมึง
อืม
บางทีมันแบบ อ้าว ตอนเช้ามันหนาว ตอนเที่ยงมันร้อน
มันร้อน
เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรที่เราสามารถที่จะแบบ
อยู่ดีๆก็ถอดออกได้ง่าย
ใช่
อ่า
อ่
งั้น
เพ
า
แสดงว่าทริคในกรุงเทพของมึงก็คือจะเป็นแต่งแบบ
ราะฉะนั้น นี้
feel summer แบบปกตินะคะ
summer ในหนาวนอก
อ่า ของพี่ปายเป็น feel ไหนคะ
ของเราจะเป็น feel กึ่งกึ่งๆ อยู่เมืองนอกนิดๆ จะบอกว่าช่วงหน้าหนาวจะเป็นช่วงที่กูจะพยายามรักษาอีแผลต่างๆ ของกูให้หายไปให้หมด
เออเพราะปายเห็นไหมปอยจะมีแพ้ภูมิแพ
เป็นแผล เยอะ มากๆ กู้จะพยายามใส่พวกแบบแขนยาว ซึ่งถ้าเกิดว่ากูจะเป็นคนอดทนต่อความร้อนได้มากกว่าความหนาว
เออ
กูก็เลยจะเน้นแบบพวกมีบ้าง Heattech ข้างในอะไรอย่างเงี้ย
มึงใส่ Heattech ในเมืองไทยเลยเหรอ
กูใส่ Heattech ในเมืองไทยด้วย แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็น Heattech แบบ ultra warm ไง มันจะเป็นแค่
เออ
Heattech ธรรมดา
อ่
อ่
รวมถึงมี
า
า
แจ็คเก็ตต่างๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีอาจจะมี feel look แบบขาสั้นบ้าง
อ่า
แต่ข้างบนหนา ของเนของเนของเน
ของเนนะคะเนจะเป็นคนชอบอะไรสบายๆ จริงๆ พอบอกว่า winter เนี่ยกูเครียดมาก เพราะว่ามึงจะเป็น
เพราะ
winter feel ไหน เนมองว่ามันเป็นอะไรที่ใหญ่ๆ แล้วสวมสบาย วันนี้ก็ตามสไตล์ก็คือขอการ mix color ให้
สี
เนจะเป็นชอบอะไรที่เป็นเป็น knitting แต่จะเป็นคนละ knit กับยิปซี
แล้วคนละนิดกับปลายด้วย
กับการ mix แบบเสื้อแขนยาวที่ใช้ได้จริงแบบออกงาน หรือถ้าใครคิดอะไรไม่ออกก็ซื้อเป็นชุดแบบ feel ง่ายๆ อย่างเงี้ยได้
มึงเราแข่งกันไหม แล้วเดี๋ยวให้คนดูอะเลือกว่าอยากเป็นแบบไหน
เป็นแบบกูชัวร์ๆได
เอาป่ะ ได้มาแล้วเร็วเปลี่ยนชุด
้ สำหรับ trick รองเท้าหน้าหนาวนะคะ จริง ๆ ไม่มีอะไรมาก ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอะไรที่ใครมีที่แบบแบบบูทเหมือนสูงขึ้นมาหน่อย ช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่ดีกับการใส่นะคะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าเอ้ยจะไปหาซื้อที่ไหน เอาจริงๆซาลง Zara H&M มีหมดนะ feel บูทพวกเนี้ยเนี่ยหรือว่าถ้าเกิดเราจะไปหนาวแบบจริง ๆ เวลาใครตั้งแคมป์เดินป่าหรืออะไรที่เขาคิดกันเดี๋ยวนี้พวก
กูก็ชอบ
Dr. Martens แต่ว่า
กูไม่ใส่เลยผมก็
เวลาใครเห็น Dr. Martens แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันใส่ยาก วิธีการเลือกก็คือให้เลือกแบบนิ่มๆ อย่างเงี้ยมันจะมีรุ่นแบบหนังนิ่มนะคะ เพราะว่าเนเองก็เป็นคนใส่แข็งไม่ได้ เออพวก Timberland ก็ได้ขึ้นชื่อนะ พวกไปหนาวเดินป่าสกีก็ได้ใช่ป่ะพี่ปาย
ดีเราก็ใช้ไปใช้นะ ใช่ใช่เราซื้ออันนั้นไปใช้
อ่ะ
แรกของพี่ยิปนะคะ ก็เสร็จแล้วเป็นลุคจิบกาแฟตอนเช้านะคะ หรือว่าจะเป็นโกโก้ร้อนมีมัชเมลโล่ก็ได้
โอ้โห
อย่างที่บอกนะคะ คือพร้อมจะ summer ตลอดเวลา ข้างในก็คือเป็นตัวเองสุดๆไปเลยปกติก็คือใส่แบบนี้ออกไปกินกาแฟนะคะแต่ไหนๆช่วงนี้มันหนาวเราอยากได้
อืม
feel winter นะคะ และมันเป็นสีที่เวลาที่ match กับแบบกาแฟอะมันจะดูแบบ
โอ๊ยคุณหนูดูผู้ดีจังค่ะ
ดูเข้ากันอย่างบอกไม่ถูก
โอ้โฮ
ที่ของเราก็คือเราจะเป็นคนที่ไม่ชอบใส่อะไรที่แบบยาวไปหมด อย่างสังเกตไอ้ตัวเนี้ยมันคือ oversize แล้วมันยาวใช่ปะ
เออ
ข้างในกูก็เลยจะใส่สั้นสัสๆใช่ค่ะเราก็สามารถที่จะแบบอุ้ยกินกาแฟไปแบบเผลอๆแล้วอยู่ดีก็แบบเออไปตกมาค่ะพี่ปาย
โอเคค่ะ ของเรานะคะเราจะเป็น
ค่ะ
winter จริงในอีกแบบหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยเคยเห็นเราในลุคแบบนี้นะคะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
กูมีความเป็น street จริง
เป็น street ที่ผมลอนและปากแดง
ถูกเพราะวันนี้จริงๆคือผมลอนมาปกติก็จะทำผมตรงธรรมดา เป็นตัวสเวตเตอร์ที่ค่อนข้างใหญ่ oversize นะคะแต่ว่าเป็นสเวตเตอร์ที่ไม่หนามากนะคะ
อ่าฮะ
ใส่กับกางเกงขาสั้นนะคะ แล้วก็รองเท้าเนี่ยกึ่งบูทขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่แบบเนี้ยเราจะใส่กางเกงที่สั้นกว่าปกตินิดนึง เพราะไม่งั้นกูจะดูขาตันมากๆ
อ่า ไม่เคยเห็นเลยค่ะ อยากรู้อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ว่าข้างในอะใส่อะไรไว้คะถ้ารูดลงมาเออ
ใส่อะไรเลยค่ะ summer ข้างในไงคะ
มาค่ะพี่เน เดินออกมาอ่ะไถไถสเก็ตบอร์ดออกมายังไง
ชุดนะคะ พอทุกที่คือรันเวย์สไตล์เนคจริงๆแล้วก็ง่ายๆ ถ้าอยู่เมืองไทยคือขาสั้น
ง่าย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 
ง่ายๆง่าย มึงจริง ๆ กูอะง่ายเว้ย แต่ทุกอย่างมันจะดูเยอะด้วย detail เช่นแบบหมวกเอยแว่นเอยสีเอยมันเลยทำให้เราเหมือนแต่งตัวเยอะแต่จริง ๆ แล้วเปล่า trick ในการเลือกนะคะก็คือแค่รองเท้าอย่างที่บอกที่หุ้มๆกับทุกคนสมควรมีพ็อปอะไรอย่างเงี้ยติดบ้าน
ๆค่ะ
คือไปไหนมาไหนอะ
หมวก
ถ้ามึงเจอหมวกน่ารักอะมึงมึงเลือกเก็บเอาไว้เลยมึง
ให้ซื้อเก็บไว้เลย
อ่าฮะ
เข้าใจปะและตอนเนี้ยมันเป็นอะไรที่กำลังมามากๆไอ
เฮ้ยอันนี้น่ารักนะเนี่ย
ไอหมวกพวกทรง bucket hat นะคะ
อ่าฮะ
ก็คือแบบคุณสามารถเลือกได้เลย
เฮ้ยอันนี้เข้ากับกูมากเลยอะขอเลยขอบคุณนะ
ได้ค่ะ โอเคที่บอกว่าเลือกกับเสื้อใหญ่ ๆ ได้อีกอ่ะ ก็เช่นตัวนี้ได้เลย
อืม
เวลาเห็นอะไรอย่างเงี้ยมึงซื้อเก็บเอาไว้
โอ้โห
แสบตาสัสสัส
เลย สามารถหาซื้อได้ตึกแดง อันนี้กูแอบบอกแต่อย่าไปแย่งมากเพราะเดี๋ยวกูไม่มีอันซื้อดีๆหรืออันเนี้ยแบบกูซื้อมั่วซั่วเลยนะ
อ่าฮะ เฮ้ยอันนี้น่ารั
คนถามเยอะ
น่ารัก
ก
มากว่าซื้อที่ไหน
ที่ไหนคะ
แพลตินัม
ง่ายๆ เน้นสีเป็นสไตล์นะคะ
ใส่อันนี้ให้ดู
แบบน้องเนะนั่นเอง
แบบน้อง
เน่เน่คนละสามชุดมึงรู้ใช่ปะ
ไม่เพราะกูจะไม่ใส่อะไรเยอะ เป็นอะไรอย่างเงี้ยมึงก็
ใช้ได้กับเนะคนเดียวมึงว่าปะ
อ่ะจบอีไฟเหมือนไปไหนรู้ปะอ่ะไปเชียงใหม่ แต่เป็นคนสวยในเชียงใหม่ไอ้ยิบดูเหมือนไปเขาใหญ่
เออยีดูไปเขาใหญ่
อ่า
จริง
มึงไปไหนอะ
มึงอะ
กูก็น่าจะไปนั่งกินเหล้าแถวหลังจตุจักรอะ
ป่าป่าพ่นกราฟฟิตี้อยู่เนี่ยซอยร้อยหนึ่ง
ในวันอากาศดีกูก็ไปนั่งแดกเหล้าอยู่แถวหลังสวนอะไรอย่างเงี้ย เออ
มาดูลุคที่สองจ้า
น่ารัก เชิญค่ะ
เป็น winter look ที่สองของพี่ยิปนะคะ
ใช่ค่ะ แอบไปเติมปากมาให้ดู winter ขึ้นกลัว
โอ้ trick lips ของ
อืม
winter คืออะไรคะที่รัก
เราชอบน้ำตาล น้ำตาลเหมือนกับว่าฉันคือใบไม้ร่วง
มันขาดแล้วอ่ะ
เผื่อไม่เห็น เห็นไหม
เห็นชัดมาก
ฉันคือใบไม้ร่วง อย่างที่บอกคงความเสร็จเดิมก็คือย้อนแยงและใช้ได้จริง ข้างในก็คือเป็นร้อนแต่ว่ายังใช้แบบผ้าร่อง
อ่ะ
เอ้ย
เป็นผ้า winter แต่เป็น winter แบบไม่หนาวจริง แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ข้างในเราสั้น ข้างนอกเรายาว อันนี้ข้างในเราเริ่มยาวข้างนอกเราต้อง
ยาวแล้วเหรอ
ยาวสำหรับกู
โอเค
ชุดนี้ก็สามารถที่จะเข้าห้างไปเอ็มควอเทียแล้วก็กิน brunch กับเพื่อนและโรเซ่ตอนกลางวันได้เลยนะคะ
เออ
อ่ะก็ถือกระเป๋าเล็กน้อย
มีกระโปรงกระเป๋า อันนี้แล้วก็คือ
ดูเป็นชะนีมาก ๆค่ะ
เฮ้ยสวยมากๆอ่ะ
อ๋อสวยงามค่ะ
ของเนนะคะก็เป็นแบบเป็นชุดง่าย ๆ ก็คือใส่ง่าย ๆเลย
มึงเกลียดมันปะ
ใครคิดอะไรไม่ออกเป็นแบบเลือกไปเลยว่าแบบเป็นชุดที่เขาเข้าเซ็ตมาแล้ว คนจะไป search ตามว่าอะไรดี ชุดเซ็ตหรือ
แต่ก็เลือกที่เป็นแขนยาวขายาว
ใช่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แน่นอน
ก็น่ารัก
รู้ป่าวว่าคนเราอุณหภูมิอ่ะจะออกทางหัว แล้วเวลาไปหน้าหนาวอ่ะ
มันจะมีไม่กี่จุดเช่นหูคอศีรษะ
ใช่จริง ๆเวลาไปหน้าหนาวแล้วใครอยากแต่งอย่างนี้อยู่ที่เมืองนอกนะ อันนี้บอก trick ก็คือว่าหาแค่หมวก feel วินนี่ใส่
หมวกหรือใส่ผ้าพันคอเพราะว่ามันแค่นี้มันอยู่ไม่ได้
แล้วก็อกแค่นั้นเขาว่ากันว่านอกนั้นนะขาเขอมึงอะถ้ามึงทนได้จัดมึงจะเหมือนเลิกเทอและอันนี้ก็เป็นไซเนะค่ะ street
น่ารั
น่ารักค่ะโอเค
ก น่ารักมากค่ะพี่ปาย
โอเค มาดูของเรา เราจะเป็น feel แบบสามารถเดินเที่ยวเมืองนอกได้
น่า น่ารักมึงใส่บินนี่น่ารักสัส
แบบ แบบเก๋ๆตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเสื้อที่ไม่ใช่ Heattech แต่ว่าเป็นแขนยาวที่ไม่หนาจนเกินไปและบาง
ฮะ
ใส่กับกางเกงยีนที่แบบเหมือนเป็นขาตรงหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่กับรองเท้าประมาณบูทแบบนี้
อ่า
จริงๆ อาจจะเป็นบูทส้นสูงอะไรแบบนี้ ใส่ในกรุงเทพได้และใส่ไปเที่ยวต่างประเทศได้ ชุดกูไปเที่ยวต่างประเทศได้เลย โอเค ลุคที่สามของพี่ยิปค่ะ อีดอกงงมาก
หน้าหนาวเนี่ยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ item ที่บีมชอบมากๆนะคะ ก็คือคอปีน ไม่ได้เรียกว่าคอเต่าเพราะถ้าคอเต่ามันจะมาจากนี่ มันทำให้เราดูคอสั้นค่ะ
ค่ะ
ปีนแต่พองามและไม่ต้องเลือกผ้าที่หนาเกินไปนะคะ
อืม
เราจะได้ใส่ออกไปได้จริง และแน่นอนค่ะ คงคอนเซปต์ของความเป็นพีบนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นคอปีนนะคะ เราก็ยังต้องเป็นคอปีนที่ crop ค่ะ
ชุดนี้นะคะเป็นชุดที่สามารถใส่ออกงานได้หรือเปล่า ก็เป็นทางการขึ้นมาหน่อยแขนตุ๊กตาดูแบบดู
ฮะ
เอ้ยเออเออเราว่ามันดูแบบมีอะไร
เยอะ อ่า ส่วนรองเท้าจริง ๆ แล้วตอนแรกจะไปเอาบูทหรือว่าถ้าใครอยากบ้าและกล้าไปเลย ก็จะ stand out แบบนี้
น่ารักค่ะ
มาค่ะพี่ปาย
ไม่ได้มาด้วยกัน ก็จะเป็นแนวแบบเดรสบ้างนะคะ
อุ้ยฉันชอบแนวนี
ก็จะเป็น
้
street เหมือนเดิ
อันนี้สว
ม ก็จะมีแจ็คเก็ตนะคะ
ย
สมมติว่ากินข้าวกับเพื่อนตอนเที่ยงอากาศยังเย็นๆอยู่ อันนี้ก็ไปเดินเมืองนอกได้เหมือนกัน เพราะว่าแจ็คเก็ตกูค่อนข้างหนาเลย
อันนี้ขอแนะนำนะ เดี๋ยวนี้เขาก็คิดกันนิดนึงเป็นแจ็คเก็ตสั้น
อ่ะ
ส่วนชุดข้างในของพวกเขาเห็นปะจะมีความรัดรูปแต่จะเป็นผ้าแบบมีร่องอะไอ้
เป็น knit
อ่ะผ้าร่องเขาเรียกว่าผ้าร่อง
ผ้ามีร่องมันจะทำให้รู้เนี่ยเห็นปะอย่างอันเนี้ยที่รู้สึก winter เพราะก็ไม่มีความเป็นร่องตรง
เป็นพารอง
อ่ะใช
นี้เช่นกัน
แล้วของเราถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มร้อนขึ้นนะ
่
แต่ว่ามันยังไม่ถึงกับร้อนสุด เราก็สามารถถอดออกมาไปเลย
อืม
เฮ้ยเป็นแขนยาว
แล้วก็เป็นเดรสแบบแขนยาวเหมือนกัน
อ่ะอย่างนี้ อ่า
กูกับอีฟคล้ายๆกันก็คือแขนยาวถือว่าหนาวแล้ว
ตอแหลรำคาญ
แหลมอย่าลืมนะคะ
มาก
ถ้าเกิดว่าช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ใครกำลังมีรอยแผลเป็นและรู้สึกว่าเราอยากจะดูแลตัวเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเป็นต้องปกปิดนะคะฝากนะคะโปรเมดนะคะซิลิโคนนะคะ
หวังว่าจะชอบการแต่งตัวของพวกเรานะคะ เอาไปประยุกต์เอานะคะ
ถูกต้องถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียอะไรนะคะ ว่าเฮ้ย item หน้าหนาวอันไหนที่สำคัญมากๆนะคะ มีติดบ้านไว้รับรองไม่ผิดหวัง คอมเมนต์มาอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
เย
กดกด
้
subscribe subscribe
subscribe เฮ้ยมึง
subscribe
กูอยากกูขออย่างหนึ่งได้ปะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ มึงสองคนแต่งชุดกูชุดลุคหนึ่งกับลุคสองให้ดูทีเดียวได้ปะมาออกมา
เราแม่งทำกรรมอะไรไว้วะทำไมเราต้องมาทำอะไรอย่างนี้วะปาย
ทำไมอ่ะ
เออทุกครั้งเลยเฮ้ยเอ้ยกูต้องเป็นมึง
มึงน่ารักดีออกยิ้มมึงดูเด็กขึ้นเลยอยู่ดีแก้มมึงก็ดูเหมือนมีฟิลเลอร์เพิ่มขึ้นอ่ะ
ยังยังไม่ได้เติม
กูว่ากูว่ากูว่ากูได้อยู่นะลุคเนี้ย
อีปายมันได้อยู่แล้ว
เฮ้ยไอ้ไฟไอ้ไฟน่ารักเฉยไอ้ไฟได้อยู่นะอียิ้มเหลือหมวกอียิ้มเหลือหมวก
น่ารัก หมวกสีอะไรหมวกสีแดง จิตรกรน้อย
จิตรกรอะยิ้มดีๆอ้าวเป็นคนน่ารักอะ
ได้อยู่
เอาโพท่าเนะตาดาตาดาดีดีเขียน
แต่ใส่สบายดีนะแดกบุฟเฟ่ได้เยอะเลย
ไม่เหนื่อยอ่ะ เอือม
เมื่อเนะเป็นยิปซีและยิปซีเป็นเนะค่ะ
เป็นยิปมันเย็นจุงค่ะ
กินบุฟเฟ่ต์ได้ไหม
กินไม่ได้ แล้วผ้าบางมากรู้ใช่ปะถ้าผ้าบางเกินไปอ่ะ มันจะเน้นหุ่นมาก
มันจะแนบมันจะแนบ
บอกแล้วไงว่าเสื้อแขนยาวก็คือหนาวแล้ว
ๆ แล้วก็คือต้องใช้โปรบาเมตตลอดเวลา เพราะว่าจะเห็นรอยทุกรอยเลยอ่ะ คือเห็นทุกรอยอ่ะ
ส่วนกูอะมีกี่แผลกูก็ไม่ไหว เพราะว่าตั้งแต่คอจนถึง
ไม่เห็นอะไรเลย
จนถึงข้อเท้า
ลองโพสต์เป็นยิปซีแล้วยิปซีโพสต์เป็นเนะค่ะ
ได้สิ
หนึ่งสองสาม
อย่าดีดีดีหน่อย เด็กดื้อ
เหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนเลย
ไปแล้วค่ะ